สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ ขอดูแป๊บนึงว่า record หรือเปล่าโอเค record ตรงนั้นไม่ต้องไปสนใจมันนะ คือลองเซิร์ฟเฉยๆ ตรงนั้นด้วย เราจะไม่ยุ่งกับมัน ไปตัดไม้กันก่อน เริ่มแรกตัดไม้ โอเค ตัดทีเดียวได้หมดเลย เป็นระบบเสริม โอเคนะ เป็นระบบเสริม โอเค อาจจะโกงมั่งนิดนึงนิดเดียว ขอไป reset แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรากลับมาแล้ว ตอนนี้เราก็ใช้ขวานได้แบบปกติแหละ เพราะเมื่อกี้มันติด World Edit อยู่ ทีนี้เราก็สบายแล้ว ยิ่งตัดไม้เร็วขึ้นไปอีก จากตอนแรกที่ตัดไม้เร็วก็ <coughs> ตัดเร็วกว่าเดิมอีก เราจะไปอยู่ตรงนู้น วันนี้ไม่มีไอเทมออกมานะ <coughs> โอเค ไม้ตรงนี้ แลนด์มาร์คตรงนี้จะโอเคไหม อุ้ยดีมาก อ้าว ระบบพังอะ หรือว่าจะสร้างบ้านในถ้ำเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย แต่ละเนี้ย ตรงนี้ก็ได้เนี่ย เราอยากได้ตรงเนี้ย เพราะเราแบบอยากเป็นมนุษย์ถ้ำในช่วงแรก แบบย้ายถิ่นฐานได้ตลอดอะไรเงี้ย ก็ดีนะ น่าจะดี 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 ขุดไปเรื่อยๆ ความกว้างประมาณ ขออนุญาตปิดไมค์แป๊บหนึ่ง โอเค เสร็จละ มืดแล้ว สวยแล้ว ก็ต้องปิดไปก่อน หนึ่งนะ ไป ยิ่งเปิด shader ยิ่งมืด เราจะไม่เปิดเลยเลยตอนนี้ เราจะเปิดแค่ตรงนี้อะให้มันมีแสงสว่าง ให้มันเข้ามานิดนึง โอเค ขุดไปเรื่อยๆ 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 หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรนะตรงนี้ โอเค เราต้องรอมันจริงๆใช่ไหมเนี่ย ก็คงต้องรอแหละ เพราะเราทำอะไรไม่ได้ นอกจากว่าเราจะเจอถ่าน เอ๊ะ หรือเราเผาไม้เลย หรือเผาไม้ทำถ่านไปเลย ง่ายง่ายง่าย ทำแค่นี้แหละ ฟึบ ฟึบ ก็เผาตรงนี้นิดนึง โอเค ก็ตรงนี้ก็จะไม่มืดด้วย โอเค แล้วก็ขุดต่อ ใช้ <coughs> อีเตอร์ไม้ไปก่อน รอให้มันพังก่อน แล้วค่อยใช้อีเตอร์หิน ไม่ได้อัดคลิปมานานมากเลย ก็จะเก่งตัวโอ้อะไรเนี่ย ก็จะเก่งๆนะ ได้มาแล้ว เราก็ต้องฟึบฟึบฟึบ ฟึบฟึบ ได้12อัน พอละ โอเค เอาไปย่างหมูต่อ ใช้ไม้ไม่เอาดีกว่า ใช้นี้ดีกว่า เอาไปสัก3อัน โอเค ทีนี้เราก็ปักไฟเลย เดี๋ยวในอนาคตก็จะไม่ใช่แบบนี้แหละ ในอนาคตบ้านเราอาจจะดีกว่านี้ ก็อันนี้ไม่เรียกบ้านไง ข้างนอกมืดแล้ว ต่อไปเราจะคราฟกล่อง 2กล่อง อ้าว บัก บัก บักเฉย อ้าว บัก โอเค โอเค อันนี้ไม่น่าได้ใช้ละ ชาโคตรงนี้ก็ โอเค โอเค แป๊บนึงนะ ขอไปดูระบบ ที่ทำไว้แป๊บนึง ขอดูแป๊บเดียว แป๊บเดียว ตัดไปเลยทั้งนั้นอะ โอเค ไปดูมาแล้ว ไปเรคคอร์ด เราก็ขุดต่อไปเลย เมื่อกี้ก็มีบั๊กนิดนึง ไม่โทษกันนะ เพราะไม่ว่ากันนะ เออ ไม่ใช่ไม่โทษกันนะ ไม่ว่ากันนะ โอเค แคมป์ไฟ cooking ไม่ใช่ มันคืออะไรอะ เอ๊ะ ขอไปดูแป๊บนึง อันนี้ดูแป๊บเดียว แคมป์ไฟ cooking แคมป์ไฟ ใช้โค โอ้โห ใช้ไม้ แล้วก็ stick อ๋อ <coughs> แต่เราก็จะเสียไม้ไปก้อนหนึ่ง แต่เราจะออกไปตัดตอนนี้ก็ไม่ใช่ แต่เราจะได้โค แต่เราขาดไม้อันหนึ่ง ทำไมเด็ก จะวิ่งออกไปตัดหรอ โอ้โห ยืนรอเลย อุ้ยอุ้ยลุดลุดลุด เมื่อกี้หลุดไปแป๊บหนึ่ง เอ้า แล้วเมื่อไหร่มันจะเช้าล่ะทีเนี้ย งั้นมาตัดเลยก็แล้วกัน จบ เร็ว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  ปึ๊บโอเค เอ้าอ๋อ ขาดอะไรอ๋อสติ๊ก มันเป็นระบบเสริมอันนี้ยาวอะผมนะ เราไม่มีเนื้อหมู โอเคงั้นเราก็ต้องขุดต่อไป เรื่อยๆ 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 ก็กว้างเพิ่มอีกบล็อกหนึ่ง กว้าง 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 เราจะไม่ตัดตอนนี้ยังไม่ตัดดีกว่า ตรงนี้กว้างพอแล้ว โอเคพอแล้ว ขุดลึกลงไป2บล็อก เราจะขุดไปอีก2บล็อก เริ่มได้ โอ้โห กว่าจะขุดเสร็จ เราจะทำเป็นที่ขุดเหมือง อ่ะ โอเค แค่นี้แหละ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ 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 แล้วสาม แล้วก็ 1 2 3 บล็อกเนี้ยจะเป็นเฟรนเกต 2บล็อกตรงนี้ แล้วก็ทำเป็น เรียกว่าอะไร สแตน แค่นี้แหละ สแตน 4 โอเค ตรงนี้แต่ง หน่อยก็ได้ บล็อกไม้เราเยอะอยู่ พอไหม ตรงนี้ โอเค แล้วก็แต่งด้วยตรงนี้ ก็ fence gate มันคราฟยังไงเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวทำได้แล้ว fence gate ไม่ใช่ fence อย่างเดียว โอเค แล้วก็1 2 3โอเค พอดีเลย เราต้องรออีกใช่ไหมเนี่ย กว่าจะเช้าเนี่ย เดี๋ยวถ้าตัดแล้วจะมีคนคิดว่า เราใช้คอมมานด์ไหม แค่นั้น เราก็เลยไม่ตัดดีกว่า ไม่ตัดดีกว่า โอเคนะ คลิปก็จะยาวหน่อย โปรดจงเข้าใจกันด้วยนะครับทุกคน เราจะเปิด shader กันไหม เปิดดีกว่า เราจะรอ shader เข้านานนิดหน่อย ตัดไป โอเค ภาพสวย โอเค ภาพสวย ภาพสวยแต่มีความหน่วงนิดนึง โอ้โห ปิดดีกว่ามั้ง เห็นความต่างแล้วใช่ไหม ว่ามันต่างกันขนาดไหน แต่ตอนนี้แค่ฝนตกเราออกไปข้างนอกได้แล้ว แต่ฝนตกมันก็มี monster เกิดอยู่ดีนี่ จะทำไงดี ไปล่าหมูกัน ไปล่าหมูกัน มันจะเกิดกันไหมเนี่ย ไม่เห็นเลยอ่ะ ไปบอกนะหมูไม่เกิด ไม่มีตัวอะไรเกิดเลย แกะ โอ้โห ของดีมาแล้ว น้องแกะ ขออนุญาต แน่ แน่ เฮ้ย ได้ขนแกะ เกินมาอันนึงด้วย แล้วรู้ว่าขอเอาไปทำอาหารหน่อยนะ แต่เราไม่มีน้องหมูอะ ถ้าเรามีน้องหมูเราจะได้เลเวลเยอะมากเลย น้องแกะ เรามาล่านาย เหลือ เราจะ ทำน้องหมู น้องหมูอยู่ไหน น้องหมูอยู่ดีเต็มเลย เย่เย่เย่ดีใจจังเลย ตัวเย่ แน่ แน่นี่แหละสแต็กกันที แน่ แล้วก็ โอเค แล้วก็ตัดไม้หน่อย มันคือทางลัดของ ผมที่ผมได้ทำเอาไว้ ที่ผมต้องเอาเนื้อหมู มาทำมันจะได้เลเวลเยอะมากห้ามบ่นนะห้ามบ่นนะห้ามบ่นห้ามด่าห้ามบ่น จะบอกว่าพูดเยอะหน่อยนะ แล้วก็เล่นนานหน่อยนะ เพราะว่ามันต้องรอให้หายมืด เราไม่มีเตียง อ้าวทำไมระบบใช้ไม่ได้ มีไฟแล้ว น่าจะใช้ได้แล้วนะ มันจะใช้ได้หรือเปล่าเพราะเราไม่ได้รีเซ็ต เราอัดกันมากี่นาทีแล้วเนี่ย ขออีกสัก 2 นาทีก็ได้ ได้ไหม รออีก ว่าเราไม่ได้เลเวลนี่นะถ้าเราวิ่งในเนี้ย อะไรก็วิ่งเลย